คนที่ติดเชื้อ HIV
เพื่อสะดุ้ง
ไม่ได้เป็นโรคเอดส์ พี่ได้ข้อมูลมาแล้วจาก CAREMAT คนที่ติดเชื้อ HIV
เอาคนมา
ไม่ใช่ผู้ป่วยโรคเอดส์
คนมา เอา
จบยัง
มื อชา
ยัง
มันสะดุ้ง ว่าเอ็กซ์ว่าได้อย่างเนี่ยมันสะดุ้งพี่สาว
พี่โทรหาแคแมท
เอาคนมาคนมา
คลินิกเทคนิคทางการแพทย์ตะกี้
แล้วเอ็กซ์ใส่น้องไอ้อย่างเนี่ย
ปรึกษาก็ซ้อมไว้
ใส่อารมณ์
คนที่ติดเชื้อ HIV ไม่ได้เป็นโรคเอดส์อย่าเอากระท่องไว้นะอ๋อ
พี่บอกฮูกะ
ก็คนที่ติดเชื้อก็ได้ความหูจากเปิ้ลนะก็หูมามองมองแมงแมงรู้ไม่จริง
เออ ปี้บอกฮูกะว่าคนที่เปิ้ลกินยาตามระยะเวลาของเปิ้ลเนี่ยมาสามารถแพร่ให้คนอื่นได้แล้ว
ก็คือว่าคุณพอรู้ว่าติดเชื้อ HIV เสร็จก็ได้รับยาเลยทันทีแม่นก็
ผู้ติดเชื้อไม่ใช่คนเป็นเอดส์ อันนี้ไผ่บอกปี้
พอได้รับคลินิกเทคนิคทางการแพทย์ CAREMAT
อ๋อ
ก็ปีดซ้อมไว้ไง
แล้วจะบอกใคร
คนที่ติดเชื้อ HIV จะ
แล้วมาบอกหนูเนี่ย
ไปบอกมึงเนี่ยอย่างกูบอกธีรพันธ์
แล้วมาซ้อมที่เปิ้ลเนี่ยอย่าสะดุ้งอย่า
บอกน้องธีรพันธ์ว่าคนที่ติดเชื้อ HIV ไม่ได้เป็นผู้ป่วยโรคเอดส์เพราะคนละอย่างกัน
เอด
นะพี่ก็ตั้งใจไว้ว่าโอ้คนที่ติดเชื้อ
อ๋อ
HIV คือไม่ได้เป็นโรคเอดส์อย่าเขาก็มานั่งแต่เนาะก็ใช่ธีรพันธ์เนี่ยมันเป็นกังวล มันว่ามันติดเชื้อ HIV แล้วมันจะเนี่ยอย่างไรก็ติดเชื้อเปิ้ลก็ตึงให้คำแนะนำอยู่แล้วเนาะ
อืม
CAREMAT เปิ้ลก็ยินดีให้คำแนะนำเนี่ยเรื่องของเทคนิคทางการแพทย์ CAREMAT เนี่ย
คือใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป บ่ได้เป็นผู้ป่วยบ่ได้เศร้าบ่ได้ดำบ่ได้เพียงหูบบ่ได้สู้ผอมบ่ได้เป็นตุ่ม
เพียงหูบคืออย่างเพียงหูบคืออย่าง
เพียงหูบในคนชาวบ้านเฮาเพิ่นว่าเพียงหูบเพียงหูบก็คือคนส่วนใหญ่ก็คือป่วยแล้วแล้วไปตรวจเจอทีหลังแล้วก็เริ่มรักษาอันนั้นเป็นคนชาวบ้านเฮาเข้าใจว่าต้อง
เพียงหูบ เออ
อย่างอั้น
หนูเห็นหลายๆคน บอกว่าจะเป็นสาวสองเป็นพ่อใจไม่ยิงหรือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็มีเปียงหูจักเนาะ
ป่วยแล้วไป
ที่เปิ้ลเป็นเปิ้ลก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วมาเอ็กซ์ใส่เปิ้ลเพื่อ
ไปได้เอกซ้อมมาคนที่แบบคนที่เป็น HIV ไม่ได้เป็นโรคเอดส์ก็คือว่าเดี๋ยวจะโทรหาธีรพันธ์เดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อ เดี๋ยวจะโทรหา ธีรพันธ์จะเอาเสียงนี้เลยเนาะ
โทรหาธีรพันธ์ว่าอ้าว ทีนี้ก็ธรรมดาเนี่ยกะ
แล้วมาเอ็กซ์ใส่เปิ้ลเพื่อ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ยากว่ะ
ครับ พี่สาวครับ ครับไม่ต้องกังวลเนอร์ คนที่ติดเชื้อ HIV ไม่ใช่ผู้ป่วยโรคเอดส์ คนละส่วนกันนะครับ บ่ต้องกังวลครับกันเนี้ยพี่โทรปรึกษาเพื่อนพี่ที่ไปอยู่CAREMAT เนี่ยคลินิกเทคนิคทางการแพทย์เปิ้นบอกว่าบอกธีรพันธ์เลยเนอร์ บ่ต้องเข้าใจผิดนะครับติดเชื้อก็คือถ้าได้รับการรักษาก็จะไม่เป็นผู้ป่วย กินยาไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าคนที่เป็นป่วยผู้ป่วยนะคืออันนั้นเขาป่วยแล้วเขาถึงไปตรวจแล้วพบทีหลัง มันต้องกลัวคืออย่างนี้เพื่อนพี่คนนึงเขาก็ได้รับยา HIV เหมือนกันเพราะว่ายาต้านเนี่ยเนาะ ใช่ครับ เขาใช้ชีวิตปกติอุ้ยผิวพรรณใส เหมือนคนปกติทุกอย่างก็ไปอย่างก็เจอกันตลอดเขายิ่งสดใสกว่าเดิมก่อน
คือ ดูแลตัวเองได้ดีแล้วสุขบอกแพร่ไปหาใครมาได้ละเนาะ
ถ้าดูแลตัวเองดีๆบ่ได้แพร่เชื้อแบบอย่างแล้วครับบ่ต้องกังวลครับ
ป้องกันตัวเองป้องกันผู้อื่นเนาะ
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับ บ่ไปรับเชื้อเพิ่มก็โอเคแล้วครับ ก็ระมัดระวังนะครับ เป็นห่วงนะครับ ครับสวัสดีครับ บอกละแล้วใจไป
นะ พี่สาวแม่น้องที่เจียงไฮ้สอนน้องว่า คนสองเสียงนี่คบมาได้นะพี่
ส่องเสียงยังได้แหมออกกูส่องเสียงยังได้ ไม่ได้มาหาเรื่องกูมาแล้วเลย
คนสองเสียงนะอารมณ์นั้นคนหนึ่งคนสองมาตรฐานเนี่ย
อุ้ย ส่งมาตรฐานอย่างไรอ่ะ
คนสองมาตรฐานบ่สามารถ
แล้วส่งมาตรฐานอย่างไร
สองมาตรฐานบ่สามารถบริหารผู้อื่นได้
แล้วส่งมาตรฐานอย่างไรมึงอธิบายหรอ
อู้กับน้องกับนุ่งอุปากบ่ม่วนอู้กับบ่าวอู้ม่วนม่วนเนี่ยสองมาตรฐานหรือว่าคนสองเสียง
อีวอกปอยัง เฮ้ย